ขัดโป๊แต่งเสร็จแล้วเราก็จะมาย้อมนะครับ นะครับ เสริมเสาครับลูกค้าสั่ง เสริมเพิ่มจะย้อมให้สีมันคล้ายราว นี่ครับน้ำย้อมผสมไปแล้วนะครับ น้ำย้อมเป็นน้ำมันสนผสมสีฝุ่นนะครับ ผสมให้ดูคล้ายที่สุดแล้วค่อยมาย้อมตรงนี้นะครับ นี่ครับ ย้อมเสร็จแล้วให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยมา ทาเชล็กทับนะครับ หมาดๆแล้วเราก็จะเช็ด ออก ให้มันสวย หรือไม่ก็เอา แปรงแข็งๆมาปัดนะครับ ถ่ายไปด้วยทาไปด้วย เอามาให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีย้อมนะครับ ไม่ใช่สีย้อมที่เป็นสีย้อมไม้เบเยอร์พวกนั้นนะครับ อันนี้ย้อมเสร็จแล้วเราก็ลงเชลกแล้วก็ขัด ทาเลกเกอร์หรือไม่ก็ทาเบเยอร์ ต่อนะแล้วแต่ ว่าจะทา ตัวไหนนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างลำบากพอสมควรครับ ที่แคบ เพราะว่าไม่ได้ทำทีเดียวพร้อมกันนะเพราะลูกค้าสั่ง เสริมเพิ่มนะครับมันจะทำให้ เลอะตัวอื่นอีก นะครับประมาณนี้นะครับทุกคน เอามาฝากทุกคนนะครับ น้ำย้อมเราใช้เป็นหมึกสีหมึกก็ได้นะครับหมึกพิมพ์มาผสมนะครับมันจะได้เนื้อสีสดกว่านะครับ พอเราย้อมเสร็จแล้วมันแห้งหมาดๆนะครับเราก็เอาผ้ามาเช็ดนะครับ เช็ดอย่างนี้ครับมันจะได้เห็นลายไม้นะครับ เช็ดเอาเพื่อที่จะเห็นลายไม้นะครับ ถ้าปล่อยให้มันทึบมันก็ไม่เห็นลายไม้ แบบนี้นะครับเช็ด หรือถ้าเราอยากให้มันทึบก็ได้เราก็เอาแปรงมาปัดนะครับ แปรงแข็งมาปัด ถ้าตรงไหนที่มันมีลายไม้ไม่สวยให้มันออก ติด ให้ ติดกระพี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็แปรงมาปัดซ้ำตรงนั้นให้มัน เสมอได้นะครับ นี่ครับเช็ดให้มันสวยอย่างนี้ครับ มันจะเข้า เสี้ยนไม้ แล้วมันจะเห็นลายไม้สวย นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนนะครับ แห้งสนิทก่อนแล้วค่อยเอาเชลก มาทานะครับลงเชลกทับ เวลาทาแลกเกอร์หรือยูริเทนมันจะได้ไม่เยิ้มไม่ย้อยนะครับ สีมันจะได้สวยงาม แบบนี้จะได้เนื้อสีสวยกว่าทาพวกสีย้อมไม้พวก ที่เป็นสีสำเร็จนะครับ แบบนั้นถ้าเราทาหนามันก็จะทึบไปเลย ทาไม่เสมอก็ไม่สวยด้วยครับแบบนั้น อันนี้เราเช็ดให้มันเสมอแล้วก็ย้อม แล้วก็ไอ้ทาเชลก ขัดเชลกออก เบาๆ ให้มันลื่นแล้วก็ลงแลกเกอร์หรือยูริเทนได้เลยครับสีมันก็จะไม่ลอก ไม่เลอะสวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาเคล็ดลับมาบอกทุกคนครับ สีที่เราย้อมไว้แห้งแล้วนะครับทีนี้เราก็มาทา เชลกนะครับ นี่ครับน้ำเชลกนะครับ เชลกขาวนะครับ เชลกผสมแอลกอฮอล์นะครับเชลก เราก็ทา เคลือบสีที่เราย้อมไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ ให้มันเยิ้มนะครับถ้าเราไม่ทาเราเอาแลกเกอร์หรือว่า เบเยอร์มาทาเลย สีที่เราย้อมไว้มันจะเยิ้มนะครับ เราจะใช้ เชลกเคลือบไว้ก่อนนะ แล้วรอเชลกแห้งค่อยมาขัด ทาแลกเกอร์ หรือว่าเบเยอร์แล้วแต่จะเลือกใช้แบบไหนนะครับ นี่ครับแล้วก็ทาเข้าไปให้มันทั่วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้แห้งเราค่อยเอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดมาลูบๆออกให้มันลื่นแล้วค่อย ลงเชลกเอ้ยค่อยลงแลกเกอร์หรือว่าเบเยอร์ ในขั้นตอนถัดไปนะครับขอบคุณครับ นี่ครับพอเชลกแห้งแล้วนะครับเราก็มา ขัดแต่งด้วยกระดาษทรายเบอร์ศูนย์นะครับนี่ นี่เบอร์ศูนย์นะครับ ขัดลูบเบาๆให้เชลกให้มันลื่นให้งานมัน เนื้องานมันลื่นละเอียดนะครับ ขัดไปทุกส่วนของ เนื้องานนะครับ พอเราขัดแล้วตรงไหนที่เรา ยังไม่ได้ขัดมันจะ สากนะครับเพราะว่าทาเชล็กแล้วมันก็จะขึ้นสาก เราก็ใช้มือสัมผัสดูตรงไหนยังไม่ ไม่ลื่นไม่ละเอียดพอเราก็ ขัดให้มันทั่วนะครับ ขัดให้มันลื่นทั่วแล้วค่อยมา ทาหรือพ่นด้วยแลกเกอร์หรือว่ายูริเทนนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ขัดกันต่อไปนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากเราขัดเชลกออกแล้วนะครับ เราก็จะมาทาแลกเกอร์เงาทับนะครับ นี่ครับผมทารอบหนึ่งแล้วนะครับทีนี้จะมาทับเป็นรอบที่สองให้มันได้เนื้อสีเยอะๆมันจะได้ดูสวยงามนะครับ ทาที่แรกไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับเลยมาถ่ายช่วงรอบสองครับ นี่ครับ เราก็จะทาแลกเกอร์เงาทับ ให้มันสวยงามนะครับ เราทาเนื้อสี หลายเที่ยวเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับมันถ้าเนื้อสีเยอะๆมันจะสวยงามนะเพียงแต่ว่ามันจะเปลืองแค่นั้นเองครับ ยิ่งทาให้เนื้อสีมันเกาะติดเยอะมันยิ่ง เงางามนะครับเวลาเราลง กึ่งเงากึ่งด้านไปมันจะสวยงามนะครับ นี่ครับก็เราก็ทาไปเรื่อยๆนะครับจนมันทั่วนะครับ มันได้เนื้อสี ตามที่เราพอใจแล้วเราก็ค่อยมาขัด รูปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ทับด้านนะครับ ทับด้านนี้หมายถึงว่าทาสี ด้านหรือว่ากึ่งเงากึ่งด้านตามแต่ ตามที่เราชอบนะครับ ในรอบสุดท้ายนะครับปิด ท้ายด้วยเลยกึ่งเงากึ่งด้านนะครับส่วนมากผมจะใช้กึ่งเงากึ่งด้านในรอบสุดท้ายนะครับ จะได้ดูสวยงามเรียบเนียนนะครับ ถ้าเงามันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับสีเงา มันจะดูไม่ค่อยสวย ยิ่งคนกรุงเทพเขาไม่ค่อยชอบเลยครับสีเงาครับ นอกจากคนต่างจังหวัดนะครับ กรุงเทพเขาจะชอบสีด้านกับกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ นี่ก็ทาไปก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาลงทับด้านกันอีกรอบหนึ่งนะครับ